สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ตั้งแต่ แปดสิบ บาทถึง แปดร้อย บาทเลยนะครับตรงนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง สตางค์นะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้เงิน Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำผ่านมือถือ Android ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยเล่นได้แค่ Android เดี๋ยวไปสอนวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เรานะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่อยากค้นหาเองสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับแอปที่ผมใช้เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้เพราะว่าตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่มีระบบของการเติมเงินในการใช้งานหรือว่าทำเงินฟรีตรงนี้ใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เสียเงินนะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วในครั้งแรกนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นเมนูคำว่าได้รับนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับใช้งานง่ายแน่นอนอันแรกนะครับเป็นการป้อนรหัสการเชิญนะครับตรงนี้นะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมเนาะเป็นเหรียญทองนะครับให้เรากดเข้ามาได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นรหัสคำเชิญของเพื่อนคุณนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือหรือว่าตรงคอมเมนต์นะฮะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ด้วยนะครับก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะก็ตามความสมัครใจนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้นะต่อมานะครับผมก็จะพามาดูในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะครับก็คือเมนูบ้านเลยนะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับใครที่เคยเล่นแอป TikTok นะครับรูปแบบของการเล่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอที่มี Account นะครับของเพื่อนๆคนอื่นนะครับที่เขาลงคลิปวิดีโอไว้เหมือนกับแอป TikTok เนาะเราสามารถกดติดตามได้ตรงรูปบวกนะครับกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ได้หมดเลยนะครับเหมือนกับ TikTok นะแล้วก็ปัดดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีรูปเหรียญทองนะครับที่เป็นตัวนับคะแนนจากการดูคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับที่เป็นกล่องสมบัตินะเราก็ทำการดูไปเรื่อยๆนะครับโดยการปัดดูคลิปวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะทำการบวกคะแนนให้กับเราเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็ เต็มหนึ่งรอบแล้วนะครับผมเราก็เลื่อนดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆได้เลยนะครับมันก็จะทำการบวกรับคะแนนให้เราโดยอัตโนมัตินะในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับผมมันก็สามารถเข้ามากด spin นะครับในการลุ้นรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับกด spin ตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เล่นไม่ยากนะครับนี่ครับผมเรากดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการเล่นครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมตัวกระเป๋านะครับตรงนี้นะครับที่มีกระเป๋าอยู่เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับผมอันที่หนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะในการเล่นเล่นไม่ยากนะครับผมก็คือเขาจะมีแอปเกมต่างๆนะครับให้เราร่วมดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับซึ่งในการทำภารกิจเนี่ยก็ควรที่จะทำการดูภารกิจนิดนึงว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นแอปนี้เป็นการเล่นเกมนะครับดูแล้วเนี่ยก็ควรจะระวังนิดนึงนะครับมันจะเหมือนกับสล็อตนะคะแนนที่เขาแจกเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับยี่สิบสองล้านคะแนนนะครับผมเยอะมากและก็ในการทำภารกิจมีทั้งหมดสี่ข้อตรงนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเป็นการอ่า level up นะในส่วนของอะไรต่างๆในการเล่นเกมเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็ลองใช้ Google แปลภาษาดูนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ควรที่จะเลือกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันจะให้เราทำการเติมเงินในเกมด้วยนะครับอันนั้นควรระวังเนาะให้เราเลือกเกมที่ไม่ต้องเติมเงินหรือว่าในการทำภารกิจเนี่ยไม่เสียเงินนะครับนี่ครับมันก็จะมีแอป TikTok นะครับผมแอป Lazada อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งได้ในการทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีการทำเกี่ยวกับแบบสำรวจด้วยนะหนึ่งล้านคะแนนนะครับแล้วก็จะมีแอปหาเงิน PayPal นะนี่เป็นแอปหาเงิน PayPal นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจ่ายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการหาเงิน PayPal นะใครที่สนใจก็ลองทำภารกิจตรงนี้ดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นแอปหาเงิน PayPal เหมือนกันที่ผมเคยรีวิวไปในช่วงหนึ่งนะครับที่มันเคยจ่ายนะครับในส่วนของ PayPal เนาะต่อมาก็เป็นอันที่สองนะครับที่เป็นถุงเงินนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะถ้าของรางวัลอื่นๆที่เขามีขึ้นเนี่ยมี iPad และก็ทองคำหรือว่าจักรยานตรงนี้หรือว่าเงินรางวัลต่างๆเนี่ยไม่ต้องกดรับนะเพราะว่ามันจะชวนให้เราเข้าเว็บพนันนะครับแล้วก็ทำการเสียเงินลงทุนอะไรต่างๆก็ควรระวังด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่างเช่นเนี่ยขอแสดงความยินดีรับเงินสองร้อยพอเรากดรับปุ๊บมันก็จะเป็นบัตรโชว์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะมีตัว Google ขึ้นมาให้เรากดล็อกอินเข้าไปอันนี้ไม่ไม่สนับสนุนและกันเนาะส่วนด้านล่างอันสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปแมวนะครับตรงนี้เนี่ยให้เรากดรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับมันมีการรับเหรียญทองอยู่นะครับอันนี้รับฟรีนะครับนี่รับฟรีเนาะแล้วก็มีการเข้าร่วมกองทุนโดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราต่อยอดเพิ่มเติมนะครับในการรับที่มากขึ้นนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูนี้นะต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับเมนูที่สองนะครับกลับมาดูที่เมนูที่สองตรงเมนูที่สองเนี่ยก็จะมีการถอนเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินของเราให้เราดูว่ายอดเงินของเรามีเท่าไหร่แล้วก็การถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปที่การถอนเงินในการถอนเงินเนี่ยถ้าคุณสมัครครั้งแรกเลยนะการถอนเงินเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับแล้วก็สูงสุดที่สี่ร้อยนะครับแต่ถ้าเราเริ่มถอนเงินไปครั้งแรกแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่ม เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรายการก็คือแปดร้อยบาทนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปทั้งหมดสามรอบแล้วนะจากประวัติที่ผมทำการถอนเงินไปตรงนี้ครั้งละแปดสิบบาทนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่เคยถอนเงินเนี่ยก็ลองเล่นดูก่อนได้นะเพราะว่ามันเล่นฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับอันนี้คือการถอนเงินใครที่ไม่เข้าใจวิธีการถอนเงินสามารถดูคลิปวิดีโอด้านล่างได้เพราะว่าผมมีคลิปรีวิวการถอนเงินไว้ให้แล้วนะครับว่าต้องกรอกอะไรยังไงนะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำภารกิจต่างๆในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการป้อนรหัสการเชิญนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนหนึ่งคนดูวิดีโอสิบรายการนะครับแล้วก็ดูวิดีโอหนึ่งรายการนะครับผมแล้วก็กดรับตรงนี้แล้วเราก็มากดดูวิดีโอตรงนี้เลยเลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะมันเล่นไม่ยากนะทุกคนนะครับผมได้รับคะแนนเรียบร้อยละ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีการอ่านบทความด้วยนะแล้วก็กดรับในส่วนของบทความนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูบทความที่เขาให้เราอ่านนะครับส่วนเมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับใครที่มีคลิปวิดีโอเหมือนกับการเล่น TikTok อ่ะเราอัปโหลดคลิปลงไปนะครับเป็นสาธารณะได้เมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราก็กดลุ้นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดโหมดนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่องทางเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น Facebook Messenger ไลน์ นะครับแล้วก็สามารถแชร์ไปตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับอันนี้คือระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับส่วนใครที่เชิญเพื่อนแล้วนะครับจะมีวงล้อแห่งโชคลาภนะกดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะให้เราหมุนวงล้อนะครับที่เราได้รับจากการชวนเพื่อนมาเนาะแล้วก็มาหมุนตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับในการรับคะแนนนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมสามารถหมุนวงล้อได้ห้าครั้งนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยทำจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่ายิ่งถ้าเราใกล้จะครบยอดสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งได้น้อยลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันได้เงินอยู่นะครับสิบบาทเนาะแต่ว่ายิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันใกล้จะครบสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งได้น้อยลงนะครับเพราะว่ามันมันคงไม่ให้เราง่ายๆนะครับมันก็จะให้เรายากนิดนึงนะครับผมอันนี้ได้มาอีกสิบบาทนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูสำหรับการที่เราไปแนะนำเพื่อนมานะครับต่อมานะครับเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับเป็นหน้าบัญชีของเราว่าเรามียอดเงินเท่าไหร่ถอนเงินเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีคลิปวิดีโอนะครับที่เราได้ทำแล้วก็ลงไว้นะส่วนตัวเนี่ยผมก็ทำเป็นคลิปสั้นนะที่ลงใน Shorts ของ YouTube นะครับก็เอามาลงในนี้ด้วยนะครับผมยอดวิวเนี่ยลงไปแป๊บเดียวก็หกร้อยแล้วนะนี่ครับตามคลิปนี้หกร้อยวิวละนะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะครับมันเล่นฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ